กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยข่าวแรกโลแกนพอลครับหวังจะได้สู้กับโรมันเรนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้นะครับโลแกนพอลเนี่ยกลับเข้าสู่วงการมวยสากลอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเตรียมตัวต่อสู้กับดารอนดานิสนะครับโดยแมตช์นี้เนี่ยจะถ่ายทอดผ่านช่องของ DAZN นะครับ โลแกนพอลเนี่ยปล้ำครั้งสุดท้ายใน WWE ก็เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ Summer Slam ครับและสามารถเอาชนะริโคเช่ไปได้ในศึกวันนั้นซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะครั้งแรกของเจ้าตัวในวงการมวยปล้ำเจ้าตัวเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะครับในการโปรโมทระหว่างการขึ้นชกครั้งต่อไปของเขาและพูดถึงการกลับไปปล้ำมวยปล้ำอีกครั้งนะครับว่าหลังจากที่ชกครั้งนี้เสร็จสิ้นเนี่ยเขาก็จะกลับมาปล้ำอีกครั้งหนึ่งและเขาก็พูดถึงแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาใน WWE นั่นก็คือการท้าทายโรมันเรนเพื่อชิงแชมป์ Undisputed Universal Champion ใน Crown Jewel เมื่อปีที่แล้วนะครับ โลแกนพอลบอกว่า มันคือความภาคภูมิใจที่สุดของผมใน WWE ผมได้ปล้ำเพียง 3 แมตช์เท่านั้นและแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่ 2 ของผม Triple H เนี่ยเขาเชื่อในตัวผมมากว่าผมจะทำมันออกมาได้ดีในการปล้ำที่ซาอุดิอาระเบีย ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเขาเชื่อในตัวผมมากขนาดนั้นแต่ผมก็อดตื่นเต้นไม่ได้ที่จะโชว์ให้พวกเขาเห็นว่าผมทำได้ดีแค่ไหน ผมตื่นเต้นมากทุกครั้งที่จะได้ขึ้นปล้ำเพราะฉะนั้นผมเลยเตรียมตัวหนักมากๆผมลงทุนกับมันอย่างที่สุดและหวังว่ามันจะออกมาดีและไม่แน่โรมันเรนกับผมเนี่ยอาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้งก็เป็นไปได้เขาเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆ ในมุมมองของผมนะครับการกลับมาของโลแกนพอลเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเจ้าตัวก็มีการสร้างกระแสแล้วก็ความหวือหวาต่างๆได้ดีต้องยอมรับว่าถึงแม้จะไม่ได้เก่งแบบนักมวยปล้ำแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าดีที่สุดในบรรดาเหล่าคนมีชื่อเสียงที่แวะเวียนกันมาในวงการมวยปล้ำแหละโลแกนพอลถือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงที่สามารถปล้ำได้ดีที่สุดรวมทั้งตอนนี้เองนะครับโรมันเรนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้กับเจอูโซแล้วก็พักหายยาวไปเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยCrown Jewel กำลังจะมาถึงตัวของโรมันเรนเองนะครับก็น่าจะต้องป้องกันแชมป์อย่างแน่นอนดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าโลแกนพอลกลับมาในช่วงเวลานี้และได้ชิงแชมป์แบบงงๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเบื่อกันนิดหน่อยแหละแต่เรารู้สึกว่ามันก็น่าจะดีกว่าในการเอานักมวยปล้ำตัวท็อปไปให้โรมันเรนกระทืบเล่นๆนะครับและตัวแมตช์ที่โลแกนพอลจะขึ้นชกในฐานะของนักมวยสากลเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับที่แมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษซึ่งถ้าจบอันนั้นแล้วเนี่ยก็จะสามารถโยกย้ายกลับมาสู่ WWE ได้ แล้วก็จะสามารถพุ่งเป้าไปที่ Crown Jewel ได้ โดยมีเวลาบิวเนื้อเรื่องอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์นั่นเอง ข่าวต่อมาครับ Survivor Series เนี่ยจะนำแมตช์แบบเดิมกลับมา Survivor Series ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ในชิคาโกนะครับ WWE เนี่ยได้มีการโปรโมทและกล่าวถึงว่าจะมีแมตช์แบบดั้งเดิมของ Survivor Series กลับมานะครับ จะไม่ได้เป็นการใช้ธีมแบบSurvivor War Game แบบปีที่แล้วอีก ซึ่งไอแมตช์แบบดั้งเดิมนี้ของ Survivor Series นะครับ มันก็จะเป็นการต่อสู้กันแบบ 5 ต่อ 5 ครับ โดยกำหนดเป็นทีมใครทีมมัน แล้วก็ผู้ที่โดนกดเนี่ยจะต้องออกไปทีละคน จนกระทั่งเหลือผู้ชนะคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยฝั่งชายได้มีการวางแผนไว้แล้วสำหรับ Judgment Day นะครับ Judgment Day เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งทีมที่ได้เข้าร่วม Survivor Series ในปีนี้ แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดแน่ชัดว่าใครจะขึ้นมาเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขานะครับ ผมก็ต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไป ในมุมมองของผมนะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบการต่อสู้แบบ 5 ต่อ 5 มากกว่าทุกคน ถึงแม้ในตอนที่มันเป็น War Game เนี่ยมันจะสนุกดีก็เถอะ แต่เรารู้สึกว่า เราชอบ moment ที่ลุ้นว่าใครจะออก ใครจะโดนกดเป็นคนต่อไปอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบปีที่จอห์นซีนาเนี่ยถูกต่อว่าอย่างหนักนะครับ โดยทีมของซีนาเนี่ยจะสู้กับทีมของ Authority นะครับ ว่า ซีนาเนี่ยจะกลายเป็นยอดมนุษย์ แล้วก็กัดกวาดล้างทีม Authority จนราบคาบนะครับ แล้วก็จะเป็นฮีโร่ในที่สุด แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนบิ๊กโชว์หักหลังแล้วก็พ่ายแพ้ไปครับทำให้ทุกคนในสนามเนี่ยช็อกมากๆที่จอห์นซีนาพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยซีนาน่าจะออกเป็นคนแรกๆเลยนะครับทำให้ตัวแมตช์เนี่ยอยู่ดีๆมันก็น่าสนใจขึ้นมา ด้วยการที่จอห์นซีนาเนี่ยมันหายไปนะครับและในตัวแมตช์นั้นเนี่ยพระเอกของแมตช์ก็คือดอฟซิกเลอร์ที่สามารถเอาชนะทีมของ DLT ไปได้แบบโอ้โห 3-4 คนเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นสติงที่ออกมาช่วยจนได้รับชัยชนะไป เราก็เลยรู้สึกว่าการปล้ำแบบ 5 ต่อ 5 เนี่ยมันมีอะไรให้ดูมากกว่าในธีมของ War Game นะครับเรารู้สึกว่า ไอ้ War Game เนี่ยมันควรจะเป็น อีกอีเวนต์หนึ่งไปเลยอะนึกออกไหมเพื่อให้มันแบบจัดกันให้เต็มที่ว่ามันจะเป็นแมตช์แบบนั้นใน War Game ไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเข้ามารวมอยู่ใน Survivor Series ซึ่งมัน มีธีมหลักของมันอยู่แล้ว เหมือนกับว่าถ้าเราจัดศึก Royal Rumble แต่ว่า คู่เอก Royal Rumble เป็นการปีนบันไดอ่ะมันก็จะดูงงๆไปหน่อย นึกออกใช่ไหมครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบ Survivor Series ที่มีความดั้งเดิมมากกว่า ข่าวต่อมาครับเบียนก้าแบแลพูดถึงการมาของเจดคาเกล หลังจากที่ WWE นะครับได้เซ็นสัญญากับเจดคาเกลจนเป็นข่าวใหญ่โต รวมทั้งเธอเนี่ยได้ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการแล้วใน WWE Fastlane นะครับเพื่อพบปะกับ Triple H แล้วก็ปรากฏตัวอีกครั้งใน NXT เพื่อพบเจอกับชอนไมเคิลนะครับก็สร้างความฮือฮาได้พอสมควร ตอนนี้นะครับมีรายงานว่าตัวเธอเนี่ยจะเข้ามาเป็นนักมวยปล้ำในค่ายหลักเลย ไม่ได้ไปเริ่มต้นใน NXT นะครับซึ่งอดีตแชมป์ TBS Champion คนนี้เนี่ยจะกลายเป็นนักมวยปล้ำฝั่ง Raw ทันที เมื่อเธอปรากฏตัวอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เบียนกาเบแลเนี่ยได้พูดถึงการเข้ามาสู่ WWE ของเจดคาเกลไว้ว่า การเอาตัวเองและวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาใน WWE เนี่ยเป็นเป้าหมายของฉันเสมอมา และตอนนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากขึ้นด้วยการปรากฏตัวของเจดคาเกล มันทำให้มีความเป็นไปได้มากขึ้นหลังจากนี้ มันอาจจะออกมาในรูปแบบของแมตช์เดียว แมตช์แท็กทีม หรือมันอาจจะเป็นนักมวยปล้ำหญิงผิวสี 2 คน ได้กลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania ตอนนี้เนี่ยมันก้าวไปสู่ระดับต่อไปมากกว่าที่มันเคยเป็นมา นี่ก็คือสิ่งที่เบนกาแบแลบอกเอาไว้นะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่าเจดคาเกลเนี่ยเหมาะสมกับ WWE พอสมควรนะ ด้วยความที่ WWE เนี่ยมีการเน้นภาพลักษณ์นะครับมากกว่าฝีมือการปล้ำ ผมก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับเจดคาเกลพอสมควร เพราะว่าเธอเป็นนักมวยปล้ำที่มีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่น charisma หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเธอดูมีความเป็น high class มากๆอ่ะทุกคน รวมทั้งการปล้ำของ WWE เนี่ยมันไม่ได้เน้นความเร็ว ไม่ได้เน้นความพลิกแพลงหรือจังหวะอะไรมากมายนักนะครับผมก็เลยคิดว่ามันคงส่งผลให้เจดคาเกลเนี่ยสามารถปล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมีความผิดพลาดน้อยลง รวมทั้ง character ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเวอร์วังในแบบที่เจ้าตัวเป็นอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าไม่แปลกใจที่มันจะเตะตา WWE แบบนี้นะครับคือเหมือนกับว่า WWE เนี่ยสนใจ product ที่สามารถขายได้มากกว่าฝีมือ เพราะว่าทาง WWE เนี่ยก็รู้สึกว่าเจ้าตัวก็มีโค้ชมีทีมสอนมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสนใจคนที่มี character ที่ยอดเยี่ยมมากกว่าฝีมือการปล้ำและด้วยการปล้ำที่ง่ายนะครับ มันทำให้เจดคาเกลเนี่ยเหมาะสมที่จะอยู่ใน WWE นะครับผม ข่าวต่อมานะครับ Judgment Day กับแผนดั้งเดิมที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับ Judgment Day เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีคนพูดถึงอย่างมากใน WWE ขณะนี้ โดยในตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยดูแตกต่างไปจากจุดเริ่มต้นของพวกเขาเป็นอย่างมาก ในการปรากฏตัวครั้งแรกของ Judgment Day เนี่ยพวกเขาดูเป็นกลุ่มที่มีความทะเยอทะยานนะครับ มีความเป็นผู้นำอยากปลุกพลังปลุกความเชื่อในตัวของผู้คน แต่ในปัจจุบันนะครับ Judgment Day เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความเป็นพี่น้องครับ มีความโกง มีความโอเด็ก มีการเสียท่าที่ง่ายดายอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ต้องยอมรับว่าในทิศทางที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้พวกเขาได้รับการพูดถึงในวงกว้าง โดยเฉพาะการเข้ามาของโดมินิก มิสเตริโอนะครับ อดัมคอปเพลนหรือว่าเอชได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Talk is Jericho นะครับเกี่ยวกับแผนการดั้งเดิมของ Judgment Day เอาไว้ว่า ตอนที่พวกเราทำ Judgment Day เนี่ยแผนการแรกก็คือการเอาบาเลอร์เข้ามา ให้เขาอยู่ในทีมประมาณ 1 ปีแล้วเขาก็จะเริ่มหักหลัง แต่หลังจากที่ผมขึ้นปล้ำใน Hell in a Cell พวกเขาก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พวกเขาเนี่ยอยากให้เรื่องราวมันเร็วขึ้นมากๆ จาก 1 ปีเป็นพรุ่งนี้เลย และเขาจะหักหลังผมในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน ทั้งๆที่กลุ่มนี้มันเพิ่งจะเริ่มก่อตั้งขึ้นมา ผมเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่อะไรที่พวกเขาต้องการตั้งแต่แรก ผมเลยปรับโฉมตัวเองใหม่ทั้งหมด ทั้งการตัดผม เปลี่ยนเพลง ใส่สูทผูกไท ผมเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมด แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการอยู่ดี พวกเขาต้องการให้ผู้คนเชียร์ผม หลังจากที่ไม่ได้ทำมันมานาน 9 ปี ในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่า Judgment Day ในเวอร์ชั่นของ Edge เนี่ย มันก็ดีนะครับ มันมีความขลังในแบบของมันอยู่ การต่อสู้ด้วยเป้าหมาย แรงบันดาลใจโดยมี Edge เป็นผู้ชี้นำเนี่ย ก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าในมุมนึงเนี่ย ผมก็กลับรู้สึกว่า ถึงแม้มันจะดีนะครับ แต่ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวของ Edge เป็นหลัก เพราะว่านักมวยปล้ำคนอื่นๆที่เข้ามานะครับ ยังไม่สามารถเทียบบารมีของ Edge ได้แม้แต่คนเดียว คือรูปแบบของมันเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าคนอื่นๆเป็นตัวกระจอกที่คอยให้ Edge ได้รับชัยชนะมากขึ้น ต่อให้มีฟินบาเลอร์เข้ามาก็ตามนะครับ แต่ว่า Judgment Day ในปัจจุบันนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีความยิ่งใหญ่อะไรที่เป็นแกนหลักอะแต่ว่ามันมีความเกรียนนะครับ มันมีความโกง มีความเอาเปรียบอย่างเห็นได้ชัด และการเป็นแชมป์ของพวกเขาเนี่ย มันก็เป็นการได้แชมป์โดยการใช้ความเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ อารมณ์แบบกูไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่ากูมีคนเยอะกว่านะครับ การที่โดมินิกเข้ามาในกลุ่มเนี่ยก็กลายเป็นกำลังสำคัญ และถูกอุ้มชูในฐานะของน้องเล็ก จนในที่สุดเนี่ยโดมินิกก็ได้ถือแชมป์ และเมื่อถึงเวลาที่เจ้าตัวจะต้องออกมาเนี่ยก็ออกมาวิ่งให้คนอื่นต่อยครับ เพื่อที่จะช่วยให้ทีมเนี่ยได้เปรียบขึ้นมา มันทำให้เราเห็นถึงความพยายามที่จะโกง ถึงแม้มันจะเล็กน้อยแค่ไหน พวกเขาก็จะพยายามโกงอยู่ดี ทำให้เรารู้สึกว่า Judgment Day ทั้งกลุ่มเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปด้วยกัน แล้วมันดีสำหรับภาพรวมของกลุ่มกลุ่มนี้จริงๆ ข่าวต่อมานะครับ CM Punk ไม่ได้กลับสู่ WWE ตอนนี้นะครับแฟนๆ หลายคนเนี่ยอาจจะอยากเห็น CM Punk กลับสู่ WWE อีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้เห็นมานาน เมื่อเจ้าตัวเนี่ยถูกไล่ออกจาก aew โดยก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือว่า CM Punk และ WWE เนี่ยมีการพูดคุยกันถึงการกลับมาอีกครั้งในศึกใหญ่อย่าง Survivor Series ที่จะจัดขึ้นในชิคาโกนะครับบ้านเกิดของ CM Punk แต่ตอนนี้เนี่ยมีรายงานออกมานะครับว่าการพูดคุยเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจริง CM Punk และ WWE ไม่มีการพูดคุยหรือวางแผนในการกลับมาแต่อย่างใดนะครับ โดยข่าวลือทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงข่าวปลอมเท่านั้น และทาง WWE เนี่ยก็มีการห้ามพูดถึงเรื่องของ CM Punk ครับเกี่ยวกับการกลับมาของเขา เนื่องจากทาง WWE เนี่ยต้องการให้มีความชัดเจนอย่างมาก ในเรื่องที่ว่า CM Punk จะไม่ปรากฏตัวใน Survivor Series ก่อนหน้านี้นะครับเหมือนกับว่าทางของ WWE เนี่ยมีการเอ่ยถึง CM Punk แบบอ้อมๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อนะครับให้เห็นภาพของ CM Punk หรือว่าชินสเกะนากามูระเนี่ยใส่ท่า GTS ก็เลยทำให้คนคิดว่าอาจจะมีการกลับมาอีกครั้งก็เป็นไปได้ แต่การกระทำเหล่านี้นะครับมันไม่ได้อยู่ในการวางแผนการทำงานของ WWE มันเหมือนกับว่ามีทีมงานบางคนหรือว่านักมวยปล้ำบางคนต้องการกวนประสาท CM Punk เท่านั้น ในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าการที่ CM Punk ไม่กลับมาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่าทุกคน ถ้าให้พูดจริงๆจากใจเนี่ยผมรู้สึกว่าการกลับมาของ The Rock John Cena หรือแม้กระทั่ง Undertaker ที่โผล่มาใน NXT เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับคือแน่นอนว่ามันดีในการเรียกเรตติ้งแหละ แต่ว่าในมุมหนึ่งเรารู้สึกว่าการผลักดันนักมวยปล้ำในปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าคุณอยากเพิ่มเรตติ้งก็อ่ะ ต้องการสปอนเซอร์ก็เอาไอ้ตำนานพวกนี้กลับมานะครับนั่นก็หมายความว่านักมวยปล้ำในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้สามารถสร้างมูลค่าได้มากแบบนั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับเพราะว่าพวกนักมวยปล้ำในตำนานที่เราเอากลับมาเนี่ยก็มักจะเป็นการปล้ำที่ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นมาพูดขึ้นมาโชว์ท่าเฉยๆ คุณภาพของแมตช์ที่ขึ้นปล้ำก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมปานนั้น อย่างที่เราเห็นจอห์นซีนาปล้ำใน Fastlane นะครับ คือมันก็ไม่ได้สนุกสนาน หรือว่าตอนที่เอาเคนกับ The Undertaker มาจับคู่กันเจอกับ DX นะครับ ตัวแมตช์มันก็ดูกระท่อนกระแท่นพอสมควร เราก็เลยรู้สึกว่า การทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่ สู้ไปพัฒนานักมวยปล้ำรุ่นใหม่ให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้นมาน่าจะดีกว่านะครับ และการเอาพังกลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันจะต้องเสียเงินเยอะนะครับ เสียพื้นที่เสียนักมวยปล้ำเพื่อให้ CM Punk เนี่ยโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในมุมนึงผมก็พูดในมุมของนักมวยปล้ำนะครับ แต่ว่าในมุมของรายการทีวี CM Punk อาจจะเป็นคนที่รายการต้องการอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าการปรากฏตัวของ CM Punk แน่นอนว่ามันสามารถเรียกเรตติ้งได้ แน่นอนว่ามันสามารถเอาไปขายสปอนเซอร์ได้มากขึ้น ก็เป็นเรื่องราวของธุรกิจที่จะต้องดูกันต่อไป แต่ตอนนี้นะครับ WWE เนี่ยก็ออกมาบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับ CM Punk ข่าวสุดท้ายครับทุกคน ทอมัสโซ แชมปากับโรคซึมเศร้าที่ไม่มีทางหาย ทอมัสโซ แชมปานะครับได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ After the Bell และพูดถึงเรื่องที่เขาเนี่ยจะต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาเป็นระยะเวลายาวนาน ทอมัสโซ แชมปาบอกว่า ผมไม่คิดว่ามันเป็นความลับอะไร โดยเฉพาะคนที่ติดตามผมมานาน ผมต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้าในชีวิตของผม และผมไม่เชื่อว่าเราสามารถเอาชนะมันได้ แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันได้ คุณสามารถเรียนรู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นแรงกระตุ้นที่เกิดภาวะซึมเศร้า คุณก็จะสามารถเลี่ยงมันได้ และเมื่อคุณเรียนรู้มากพอ คุณจะสามารถเติบโตขึ้น โดยแยกห่างออกจากมันไปเรื่อยๆ ถ้าเราสามารถควบคุมความคิดของเราได้ เราจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆ ได้ โดยเฉพาะการเป็นพ่อของเด็กอายุ 5 ขวบ เรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมตอนนี้ ในเรื่องนี้นะครับทอมัสโซแชมป้าเนี่ยเคยมีข่าวว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้ามาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วจริงๆเนี่ยนักมวยปล้ำหลายต่อหลายคนนะครับก็มีภาวะนี้เช่นเดียวกัน เนื่องจากต้องแบกรับความคาดหวังมากมายนะครับการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยและได้รับบาดเจ็บต่อเนื่องกันทำให้เกิดภาวะเครียดสะสมนะครับและกลายเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด นักมวยปล้ำในอดีตเนี่ยเลยมักจะใช้เหล้าแล้วก็ยากันเป็นส่วนมากเพื่อให้ลืมเรื่องราวที่แย่นะครับและสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนก็เป็นโรคติดแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นกันไป ส่วนในด้านของโรคซึมเศร้านะครับ อันนี้เราก็ต้องพูดกันว่ามันเป็นโรคที่ไม่มีทางหายจริงๆนั่นแหละ และไม่สามารถเอาชนะมันได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ให้อยู่กับมันได้ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งครับ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาเพื่อดำเนินชีวิต แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าโรคเหล่านี้เนี่ยมันจะหายไปนะครับ มันอาจจะแค่เบาบางจนเราไม่ต้องใช้ยาอีกต่อไป แต่เมื่อมีอะไรมากระตุ้นนะครับ ภาวะซึมเศร้าเหล่านี้ก็จะกลับมาทันที ดังนั้นนะครับ การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ใครที่เป็นโรคนี้อยู่ก็ขอให้ดีขึ้นในเร็ววัน และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครชื่นชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ